เคล็ดลับสวมแหวนเสริมดวงตามวันเกิด สวมยังไงให้ปังให้ถูกหลักไปดูกันค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดี ช่างคิดช่างพูด ช่างคุยอ่อนโยน และก็อ่อนไหวง่าย หากสวมแหวนให้ถูกต้อง จะเสริมในเรื่องพลังงานด้านการสื่อสาร การเจรจา ทำให้ดูโดดเด่น เป็นที่น่ารับฟังค่ะ และยังช่วยให้ควบคุมอารมณ์อ่อนไหวได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ลักษณะของแหวนที่แนะนำ เลือกแหวนเรียบๆ เพียวๆ เบาๆ น้ำหนักเบา หัวแหวนไม่ใหญ่ ตัดขอบตรงยิ่งดี ยิ่งเสริมดวง ด้วยบุษราคัม เพชรสีเหลือง หรือไข่มุกก็จะยิ่งดีมากเลยค่ะ สำหรับผู้หญิงให้เลือกใส่นิ้วนาง นิ้วกลาง หรือนิ้วข้างซ้าย สำหรับผู้ชายเลือกใส่นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง มือข้างขวานะคะ คนเกิดวันอังคาร ควรใส่แหวนที่มีหัวแหวนเด่นๆ ใหญ่ๆ โดยแนะนำให้ใส่แหวนที่นิ้วชี้หรือนิ้วกลางข้างขวาค่ะ จะช่วยเสริมมงคลให้กับชีวิตในเรื่องของบริวารความสำเร็จต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธควรใส่แหวนที่เป็นหยก เพราะเป็นการเสริมดวงที่ดีที่สุด โดยแนะนำให้ใส่แหวนที่นิ้วชี้ข้างขวา คนเกิดวันพุธมักจะมีปัญหาเรื่องความรัก แต่หากได้สวมแหวนหยกที่นิ้วชี้ข้างขวา จะช่วยให้ความรักของคุณดีขึ้นได้ นิ้วกลางข้างขวาช่วยเสริมเรื่องการเงิน ทำให้เก็บเงินอยู่ เงินไหลออกได้น้อยลง นิ้วกลางข้าง